สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner ครับวันนี้เราก็จะมาดูข่าวนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin กันว่าช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับที่ร้านเราด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรออกมาใหม่บ้างนะครับ แล้วก็ มาถึงข่าวแรกก่อนเลยนะครับ เป็นข่าวสถานการณ์โลกก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวจะหนีความร้อนแรงไปไหนไม่ได้นะครับ นอกจากข่าวสงครามนะครับ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับทวิตเตอร์ก็ขึ้นรัวๆเลยนะครับ ก็คือ ระเบิดนะครับที่ ยูเครนนะครับ ที่รัสเซียเนี่ยได้มีการสั่งนะครับ ประกาศนะเริ่มต้นก็คือประกาศให้ ตัวเมืองนะครับที่ เป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดนนะครับ เป็นรัฐอิสระนะครับ แล้วก็ทำให้ เริ่มประกาศสงครามกับยูเครนอย่างชัดเจนต่อมานะครับ ก็ มีการระเบิดอะไรกันไปนะครับ ตูมตามกันไปนะครับทำให้ราคาบิตคอยน์ร่วงหนักนะครับ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำนะครับ โดดขึ้นนะครับ จะแตะ 30,000 บาทแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับ ที่ส่งผลต่อโลกคริปโตเคอเรนซีอย่างมากนะครับ ก็ให้ติดตามของปูตินต่อไปนะครับว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับ จะยึดยูเครนเลยหรือเปล่านะครับ ก็ อาจจะทำให้ ราคา บิตคอยน์อาจจะร่วงช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสงครามยืดเยื้อเนี่ย เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย ก็จะมีเงินไหลเข้ามาบิตคอยน์นอกจากทองคำบ้างนะครับ ผมว่าก็จะกลับมาบ้างนะ ในช่วงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ประมาณนี้ข่าวแรกนะครับ ข่าวต่อไปนะครับก็ Jasminer นะ จะอัปเดต จาก5จิกเป็น10จิกจริงหรือเปล่านะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็ยังไม่ได้ยืนยันจาก jasminer.com ที่เป็น Official ของเขานะครับ ตอนนี้เป็น jasminer.org นะ ก็อาจจะไม่จริงได้นะครับ ก็ เดี๋ยว ตัวนี้เราไปหาคำตอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยถามว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวชิป ROM เนี่ยก็สามารถอัพตัวแรมขึ้นได้นั่นแหละนะครับ แต่ว่า มันจะมี ตัวที่ match กับตัว Jasminer หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดตัวนี้มันเป็นข้อจำกัดของ Jasminer อย่างหนึ่งก็คือ Memory นะครับของเครื่อง Jasminer 1U เนี่ยมันแค่5จิก ซึ่งมันจะขุด Ethereum เนี่ยได้จำกัดถึงเดือน ประมาณตุลาอะไรประมาณนั้น เราต้องเปลี่ยนไปขุด Ethereum Classic หรือ ETC อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะดัดแปลงนะครับให้ สามารถขุด Ethereum ต่อไปโดยการเพิ่ม Memory ตามที่ jasminer.org บอกนะครับ แต่เท่าที่เราไปดูข่าวจาก Jasminer นะครับ ก็ ยังไม่มี ในข่าวนี้นะครับ ก็คือไอ้ new version 10 จิกเนี่ยยังเป็น fake news อยู่นะครับ ยังไม่มีการอัปเกรดมานะ ก็ถือว่ายังไม่ใช่ข่าวดีนะครับ ก็อาจจะต้องรอดูนะครับว่าเนี่ยชิป Jasminer นะครับที่เขาผลิตออกมา Developer เนี่ย จะมีการอัปเกรดนะครับเป็น 10 จิกได้ไหมนะ ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ ของภายในนะครับ ภายในเครื่องนะครับ Jasminer จะมีอะไรบ้างนะครับ มี ชิป GPU ในการประมวลผลนะครับ นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7ประมาณ 6 ตัวนะครับ ตรงกลางนี่ผมน่าจะว่าน่าจะเป็น ROM นะ ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น ROM ในการประมวลผลนะ ข้างในก็แปะ sink ไว้ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะมี CPU เรียงอยู่นะครับ แล้วก็มีชุด booster อยู่แต่ละ จ่ายไฟแต่ละชิป นะครับ ทุกเครื่องนะ ไม่ว่าจะเป็น การ์ดจอ CPU เครื่องขุด ต่างๆจะมีชุดจ่ายไฟให้กับชิปประมวลผลพวกนี้นะครับ แล้วก็ ตัว control board อันนี้คล้ายๆกับเครื่องขุดเลยนะครับ control นะ ก็ ทั้งหมดเป็นการ์ดเดียวนะครับ แต่มี CPU อยู่เยอะนะครับ แล้วก็พัดลมระบายอากาศแบบตัวเล็กๆนะ อันนี้นะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ Jasminer แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้นะครับก็คือ เขาก็พัฒนานะ capacity มา5 จิกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปดูว่า ROM มันสามารถเปลี่ยน ยกชิปเหมือนกับ ยกชิปออกเปลี่ยนชิปเหมือนกับตัวของ MacBook ได้ไหมนะ ว่าเม็ดแรมเนี่ยสามารถยกเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแรมจาก5 จิกเป็น 10 จิกได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ว่ามันยกเม็ดแรมเปลี่ยนได้ไหม นะ โอเค อันนี้รอลุ้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียของ Jasminer นะครับ แล้วก็ข่าวต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านเราเองนะครับ ก็คือตอนนี้เรากำลัง ทำห้องเรียนนะครับ เรียนซ่อมนะครับ ตัวของกับด้านปะเนี่ย เรียนซ่อมของ Asics อยู่นะครับ เราก็ทำที่นั่งนะครับ ประมาณสัก10โต๊ะนะครับ ในการเรียนนะไม่น่าจะประมาณ จริงๆประมาณ6โต๊ะนะครับ เพราะว่าโต๊ะหนึ่งจะเรียน2คนนะครับ ผัดกันทำนะ เดี๋ยวเสร็จก็จะเปิดคอร์สนะครับ S19 J Pro นะ เราจะสอน S19 J Pro นะครับ ก็ดีไซน์ชั้นวางนะครับ ในการ นั่ง นะกันก่อน แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ ก็กำลังทำนะครับ แล้วก็คอร์สจริงๆ คอร์สออกมาแล้วนะ เดี๋ยวแจ้งวันในการเริ่มสอนเริ่มอะไรกันอีกทีหนึ่งน่าจะเป็น ช่วงเมษาพฤษภาอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะ วันนี้ก็กำลังทำห้องแล้วเดี๋ยวจะเปิดจองในไม่ช้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ มารีวิว เจ้าตัว เครื่อง test ที่ partner ทำออกมานะครับ เป็นตัวนี้นะ ซึ่งเป็นตัว Universal ที่ได้ การ Certificate นะจากรัสเซียนะครับในการผลิต นะครับ แล้วก็รองรับทั้ง L3 S19 L2 T2T นะครับ แล้วก็ What Miner อะไรเงี้ยนะครับ รองรับหลายรุ่นนะครับ global เลยนะครับ แล้วก็ test power supply ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะข่าวของแต่ละส่วนนะครับ มี อีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็อัปเดตเรื่องของ L7 นะครับ ตอนนี้ L7 นะก็อย่างที่บอกคือ Bitmain เปลี่ยนรุ่นสเปคนะครับ เป็น 9.05 GH นะครับ กินไฟจริงๆ สเปคนี้ผิดนะครับ ผมวัดจริงแล้วนะครับ 3,200 วัตต์นะครับ ลดลงมาจากรุ่น 9.5 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะเริ่มจัดส่งล็อตพฤศจิกาเนี่ย น่าจะสัปดาห์ปลายเดือนนี้นะครับ ก็คือช่วงวันที่ 30 นะครับ ก็น่าจะออกมาจากจีนนะครับ ในล็อตแรกนะล็อตพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็เดือนถัดไปน่าจะออกมาล็อตธันวาคมนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะเวลาของถึง นะจาก dealer ก็จะรีบจัดส่งให้นะครับ ตอนนี้มันก็ทยอยออกมานะครับ มันยังทยอยออกมาไม่ครบนะ ขออภัยนะ ใครที่ยังไม่ได้นะ จะรีบจัดส่งให้เร็วที่สุดนะครับ ประมาณนี้ ตัว L7 ขุดอะไรได้บ้างนะครับ ก็ขุดเป็น NLG Game นะครับ EM Dogecoin FLO LTC นะครับ EMC XVG DGB AUR ต้องไปหา pool พวกนี้นะครับ แล้วก็มาขุดจริงๆ pool ก็มีบอกอยู่นะครับ ใน Hash Pool In and Pool นะครับ Litecoin Pool นะครับ Easy Mine นะครับ ประมาณนี้ รายได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ลบลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ จาก Bitcoin ลงนะครับ ก็ประมาณ อยู่ที่ประมาณ 50,000 40,000 50,000 ประมาณนี้นะ ตอนนี้โอเค ก็จากข่าวพวกนี้แหละครับทำให้ Bitcoin ลงนะครับ ก็เลยทำให้รายได้ลดลงนะ แล้วก็ ข่าวอื่นก็ เรากำลังจะมีแอปนะครับที่ จะช่วยในการให้ลูกค้านะครับได้ สินค้าที่มีการบิดราคากันของเครื่องขุดนะครับในอนาคตนะครับว่าจะ ทำให้ลูกค้าได้ราคาที่ถูกลงนะครับถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเราก็จะมีแอปมารองรับนะ ที่จะ มีการแข่งขันราคาในแอปกันได้นะครับ แล้วก็จริงๆเราก็พยายามทำราคาให้มันดีนะแต่ว่ามันก็มีปัจจัยค่อนข้างหลายอย่างทำให้ราคากดลงได้ไม่เยอะนะเครื่องนะครับเราก็ต้อง มีการแก้ไข maintenance นะครับแล้วก็ เรื่องของ การ ดูแลเครื่องนะครับก็ค่อนข้างยากนะการจัดส่งการอะไรเนี้ยก็เครื่องมูลค่าสูงนะครับจัดส่งก็มีความเสี่ยง นะครับก็พยายามจะมีบริการที่ดีที่สุดนะครับให้กับเพื่อนๆ แล้วก็อาจจะมีแอปมอนิเตอร์เพิ่มเติมนะครับกำลัง ทำกับทางทีมเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาเปิดตัวกันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ